สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจีรนันท์ ชัยแสน เจ้าพนักงานแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับสนามข่าวชาวแรงงาน ข่าวระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 มิถุนายน 2564 นางสาวนงลักษณ์ วาทหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายให้นายธีรชัย จุ้ยประโคน นิติกรชำนาญการ และนางสาวรสนีคงไทย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากร บรรยายให้ความรู้กฎหมายคุ้มครองแรงงาน และสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของกรม แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย ประจำปีงบประมาณ 2564 โครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวนงลักษณ์ วาทหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมตรวจโรงงานในพื้นที่แบบออนไซต์ และผ่านระบบ conference Zoom ของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ จัดประชุมคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2564 เพื่อร่วมกันพิจารณาแนวทางการตรวจประเมินและผลคะแนน โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานสถานศึกษา หน่วยงานราชการ และชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ร่วมประชุมจำนวน 18 คน มติที่ประชุมรับรองผลคะแนนจากการตรวจประเมินตามเกณฑ์ข้อกำหนด โดยมีสถานศึกษาสมัครเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดจำนวน 43 แห่ง และผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินจำนวน 43 แห่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ประชุมวางแผนการดำเนินการ แต่งตั้งคณะกรรมการในการสรรหา และเลือกสรรพนักงานราชการเฉพาะกิจ และดำเนินการรับสมัครพนักงานราชการเฉพาะกิจ โดยดำเนินการตามแนวทางการปฏิบัติ และมาตรการในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดที่นั่งเว้นระยะห่าง ตามมาตรการ Social Distancing จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และจัดเครื่องวัดอุณหภูมิอย่างเคร่งครัดค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ดำเนินการแนะนำให้คำปรึกษา รับคำร้องคร.7 และดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับเงินตามสิทธิ์ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และดำเนินการได้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน และอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกจ้าง ตามที่ศาลแรงงานภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่นัดไกล่เกลี่ย ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ดำเนินการเยี่ยมและให้คำแนะนำบริษัทชูวิทย์ฟาร์ม 2019 จำกัด ให้เป็นสถานประกอบกิจการต้นแบบ โครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารด้านแรงงาน จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน